กระบวนการต่อไปนี้ จึงไม่ใช่การบรรยายให้ความรู้ และไม่ใช่การตั้งศาสนาใหม่นะ ผมย้ำนะป่าว่าผมเป็นพุทธ แต่เป็น กระบวนการที่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆที่นำไปสู่ปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาส ปี สี่เก้า ท่านพุทธทาสได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเพราะอะไรทราบไหม เพราะท่านมีผลงานทางศาสนาที่มหาศาลแต่ผลงานที่สุดยอด ยูเนสโกเห็นแล้วตะลึง กรรมการยูเนสโกทุกคนลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกเพราะท่าน ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้มนุษยชาติ เป็นปณิธานสามข้อ ซึ่งถ้าเราสืบสานได้นะ สันติภาพเกิดเลย ข้อแรก ท่านต้องการให้ทุกศาสนิกชนเข้าถึงแก่นศาสนธรรมของตน เห็นไหมท่านไม่ได้บอกให้เราเปลี่ยนหรือรวมศาสนาเพราะท่านรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทำทุกคนคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันเชื่อเหมือนกันและนับถือศาสนาเดียวกัน ท่านต้องการแค่เราเข้าถึงแก่นเท่านั้นเอง ทุกวันนี้ศาสนาต่างๆถูกบิดเบือนหมดเลยเห็นไหม ถ้าเราเข้าถึงแก่นแล้ว มันจะเกิดข้อที่สองคือเกิดความปรองดองระหว่างศาสนา ยิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันแต่รบกันมาพันกว่าปีตั้งแต่สงครามครูเสดเดี๋ยวนี้ก็ยังหึ่มหึ่มกันอยู่แถวฉนวนกาซา เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนิกายคนละนิกายศาสนาเดียวกันฆ่ากันเองไหม ในอิหร่านในในอิรักมีไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าถึงแก่นแล้วเราจะปรองดอง แล้วถ้าเราปรองดองแล้วแทนที่จะฆ่ากันเอง เราจะมีพลังสามัคคีที่จะหันทุกอาวุธมาต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจของมนุษยชาติคือลัทธิวัตถุนิยมนั่นเอง เห็นไหมท่านพุทธทาสต้องการแค่นี้ ทุกวันนี้ถ้าลัทธิวัตถุมันวัตถุนิยมมันมันมีชีวิตมันจะหัวเราะกากมันมองโลกนี้บอกว่าไอ้มนุษย์เอ้ย เองมัวทะเลาะกันเองฆ่ากันเองอยู่ตอนนี้ข้าคุมเองเกือบทั้งโลกแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นแทนที่เราจะไปฆ่ากันเองเรากลับสามัคคีเพราะเราเข้าถึงแก่นศาสนาแล้วเกิดรักกันเราก็จะสามารถต่อต้านลัทธิวัตถุนิยมได้สำเร็จ แล้วถ้าโลกนี้ เราสามารถขจัดลัทธิวัตถุนิยมออกไปให้ได้มากที่สุดแล้ว พระเจ้าได้ให้ความสุขในโลกนี้มาเยอะ แต่สุขทุกชนิดมีทุกข์ปนเสมอ ถ้าเราไม่บ้าวัตถุ เราก็สามารถเขี่ยเอาความ สุนทรีของฟากสุขมาเสพและเขี่ยเอาฟากเลวออกไปได้ เดี๋ยวจะบอกวิธีเขี่ยให้ ผมถึงบอกว่าผมกล้าพูดได้ว่าผมโชคดีที่พบคำตอบที่เป็นสากลสำหรับทุกศาสนา เพราะนั้น